ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พ้อกับยายบลกะ ยายบลก็เอาเพนียด รวมเพนียดที่จะส่งลูกค้ามื้อ มื้ออื่นเนาะค่ะ เป็นเพนียดสามตัวเป็นชานหักทั้งหมดเลยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า สองตัวหนึ่งเป็นชานหักซื่อๆอีกตัวหนึ่งเป็นชานหักปรับได้ถอดได้เนาะค่ะ แต่ว่า ตัวกลางนี่คือเป็น ชานหักปรับได้ของลูกค้าทางเชียงรายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า เป็นขนาดปกติที่เราเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ คือความยาวเมตรสี่สิบเซนเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ แต่ว่ามีสองตัวนี้คือลูกค้าสั่งพิเศษเนาะค่ะ เป็นของเงินนกเขาใหญ่แต่ว่าหั้งสั่งพิเศษคือเมตรสิบเซนเนาะค่ะ เมตรสิบเซน นี่เนาะค่ะ สองตัวเนาะค่ะ แต่ว่าตัว ตัวลวดสปริงที่กาวสปริงมันจะแตกต่างกัน คือตัวนี้เพิ่นสั่งพิเศษเพิ่นสั่งให้เอา เป็นเส้นใหญ่เนาะค่ะ ตัวเกี่ยวสปริงนี่มันเป็นเส้นใหญ่ นี่เนาะค่ะ ตัวนี้สิจะน้อยกว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ปกติเขาจะใส่เหล็ก สองหุ่นแบบนี้เฮ็ดเนาะค่ะ เกี่ยวสปริง แต่ว่าลูกค้าผู้นี้เพิ่นสั่งพิเศษเพิ่นขอ ใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะ ช่างเพิ่นเลยเฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะ นี่คือ สินค้าเขาจะส่งมื้ออื่นเนาะค่ะ แล้วก็มีกระโจมอีกสองตัว ช่างกำลังพ่นสีอยู่เนาะค่ะ กระโจมสีดำ สองตัว กำลังพ่นสีอยู่ยายบลก็เลยเอาสองเอ้สามตัวนี้มาถ่ายให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นชานหักปรับได้ สองตัวแล้วก็ชานหักปรับได้ถอดได้อีก ตัวหนึ่งเนาะค่ะ กรงน้อยๆตาฮักเนาะค่ะเนาะ เพิ่นขอเบาๆบ่ยาว ขอเบาๆน้อยๆตาฮักว่าซั่นเอาไปใส่ ท้ายมอเตอร์ไซค์มันจั่งสิบ่หนักว่าซั่นขึ้นสาวก็จะบ่หนักเนาะค่ะเนาะ ยายบลเลยจัดให้เนาะค่ะ แตกต่างกันเนาะค่ะ ตัวนี้เป็นปกติที่เราเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ มันจะยาวกว่า เมตรสี่สิบเนาะค่ะ ตัวนี้ แต่ว่าสองตัวนี้คือเมตรสิบเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสั่งขอพิเศษเบาๆหน่อยๆ ก็ตาฮักดีค่ะส่ำนี้ เบาดี น้อยๆก็สิบ่เกะกะปานใดเนาะค่ะ สะดวกสบายดีนะคะเนาะ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาเห็นแล้วเนาะค่ะ อยากได้เพนียดตัวใดแบบใดทรงใดก็ โทรเข้ามาสั่งได้เนาะค่ะเนาะ ยายบลก็ยังรับเฮ็ดเรื่อยๆอยู่ บ่ทันได้เซาเนาะค่ะเนาะก็รับเฮ็ดไปเรื่อยๆ มาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ ก่อนจะส่งลูกค้าก็คือ สิส่งมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นวันศุกร์ ก็สิออกแต่เช้ามื้อนี้ก็ ถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วยายบลก็สิไปแพ็คกล่องเนาะค่ะ แพ็คลงกล่องเตรียมไว้มื้ออื่นออกแต่เช้าเนาะค่ะ ลูกค้าก็โอนเงินมาให้หมดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ มีแต่โตงามๆเนาะค่ะเนาะ เบาๆ นี่เนาะค่ะ ความยาวส่ำกันเนาะค่ะสองตัวนี้ แต่ว่ากรงจะบ่เท่อกันปานใดก็น้อยกว่ากันน้อยหนึ่งเนาะค่ะ เอาไปใส่นกเขาใหญ่ เพิ่นขอน้อยๆตาฮักตาฮักเนาะค่ะเนาะ ยายบลก็จัดให้ ค่ะ สำหรับลูกค้าใหม่ที่เขามาเห็นแล้วสนใจก็ เข้าไปเบิ่งใน YouTube ยายบลแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้มาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน ยังพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ